ผ่านไปผ่านมานะคะเนาะนะคะ เข้ามาส่งกำลังใจให้พี่สาครบอกว่าสวัสดีค่ะเด้อนะคะเนาะ ให้กำลังใจกันและกันนะคะเนาะ นะคะ เพราะว่าเราทำงานอยู่จุดนี้นะคะเนาะนะคะ พี่มาม่าก็สวัสดีทักทายคุณยายไพศาลนะคะเนาะ คุณยายหนูแดงก็รับไว้เลยนะคะเนาะนะคะ กำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะเนาะนะคะ หนูแดงก็ขอรับไว้นะคะเนาะนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ฝนตกตอนนี้นะคะเนาะ ฝนตกไปด้วยพูดไปด้วยค่ะเนาะ แข่งกับฝนนี่แหละค่ะเนาะนะคะ แข่งกับฝนนะคะเนาะนะคะ เดี๋ยวค่ะเนาะ ก็สวัสดีทักทายพี่แดนไทยนะคะเนาะนะคะ นะคะ ก็ทักทายกันนะคะเนาะนะคะ ตอนนี้แม่จานนะคะ ก็บอกว่าวันนี้ยังไม่ตกนะคะเนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะ พี่แดนไทยบอกยินดีที่ได้รู้จักทักทายทุกท่านนะครับนะคะเนาะ เด้อ แม่ติ๋มนะคะเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะ พี่แดนไทยบอกว่าขอตัวก่อนนะครับ ทุกท่านเดินทางต่อครับ สู้นะครับนะคะเนาะ สำเร็จมาถึงตรงจุดนี้ไหมนะคะเนาะนะคะ ที่ประสบความสำเร็จมาถึงตรงจุดนี้ได้ก็เพราะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนี่แหละค่ะเนาะนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุก ค่ะเนาะ พอสักพักนึงก็เห็นลมพัดสังกะสีนะคะเนาะนะคะ ลมพัดสังกะสี แต่ไม่คิดว่าจะตกลงมาแบบกระทัน ได้เข้ามาแบบทักทายกัน จับมือกันนะคะเนาะนะคะ จับมือกันไว้แน่นๆนะคะเนาะนะคะ แม่ติ๋มบอกว่าทำอยู่จ้า แต่ยังไม่ลงเม็ดเลย ไม่รู้จะได้ไหมนะคะเนาะนะคะ ท่านไหนประสบความสำเร็จแล้วหนูแดงก็ยินดีด้วยนะคะเนาะ ถ้าท่านไหนยังไม่ประสบความสำเร็จก็ขอให้สำเร็จไวๆ แล้วก็ช่วยนะคะเนาะ ช่วยกันนะคะเนาะ ยังไม่ลงมา ยังไม่ทักทายพูดคุยนะคะเนาะนะคะ เข้ามาทักทายพูดคุยก่อนได้เลยค่ะเด้อนะคะเนาะ หนูแดงก็เปิดบ้านยินดีต้อนรับเลย คุณย่าตั้งก็บอกว่ามาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเด้อ กำลังใจนะคะเนาะนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะเนาะ ที่มาส่งกำลังสำเร็จนะคะเนาะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้ปังๆนะคะเนาะนะคะ ปังๆ แตกแสนแตกล้านเลยค่ะเด้อนะคะเนาะนะคะ หนูแดงก็ขอบคุณนะคะเนาะ เจ้าหน้าที่ขอให้ปลอดภัยนะคะนะคะเนาะนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านทุกๆบ้านนะคะเนาะนะคะ เป็นกับบ้านนะคะเนาะนะคะ ให้กำลังใจกันและกันนะคะเนาะนะคะ ทุกกำลังใจก็สำคัญนะคะเนาะ ได้หลายท่านเข้ากันจ้า แต่วันนะคะเนาะนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนไม่ตกเลยจ้านะคะเนาะนะคะ ตกไหมคะเนาะ บ้านยายไพศาลนะคะเนาะนะคะ ตกไหมคะเนาะนะคะเนาะ ใจให้เด้อค่ะเด้อนะคะเนาะ ให้ทุกๆท่านทุกๆบ้านแบบตามหาน้ำให้เต็มโอ่งนะคะเนาะนะคะ ให้เต็มโอ่งกันนะคะเนาะนะคะ หนูแดงก็ ตอนนี้หนูแดงจ้านะคะเนาะ หนูแดงก็ขอบคุณนะคะเนาะ ทุกกำลังใจนะคะเนาะนะคะ ที่แวะผ่านไปผ่านมานะคะเนาะนะคะ แวะเข้ามาส่งกำลังให้ทุกๆท่านนะคะเนาะนะคะ ให้ทุกๆคนเลยค่ะเด้อนะคะเนาะนะคะ ส่วนพี่สุปัญญานี่ก็เช่นกันนะคะเนาะ เหมือนกันนะคะเนาะ เหมือนกันกับหนูแดงนะคะเนาะ 7 ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้หนูแดงก็เข้าชั่วโมงที่ 2 นะคะเนาะนะคะ เข้าชั่วโมงที่ 2 นะคะเนาะนะคะ ก็มาอยู่เป็นเพื่อน ก็มาอยู่ให้นะคะเนาะนะคะ ให้หนูแดงนะคะเนาะนะคะ นะคะก็ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะที่เขามาส่งกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อนะคะเนาะคุณแม่ก็หลักๆกดๆไว้ทุกๆท่านเช่นกันนะคะเนาะนะคะเราก็ให้กำลังใจกันและกันนะคะเนาะนะคะ บางครั้งหนูแดงก็ไม่เห็นเพื่อนๆพี่ๆ แดงก็ขอโทษนะคะเนาะนะคะคอมเมนต์หนูแดงแบบหนูแดงต้องเลื่อนนะคะเนาะนะคะหนูแดงต้องเลื่อนก่อนตอนนี้ คุณยายน้อยนะคะเนาะที่เขามาส่งกำลังใจให้ค่ะนะคะเนาะนะคะคุณยายน้อยนะคะเนาะนะคะ วันนี้หนูแดงก็จะลงเวทีเร็วนะคะเนาะนะคะลงเวทีคุณยายน้อยนะคะเนาะที่เขามาส่งกำลังใจให้ค่ะนะคะเนาะนะคะคุณยายน้อยนะคะเนาะนะคะวันนี้หนูแดงก็จะลงเวทีเร็วนะคะเนาะนะคะลงเวทีฟังอยู่นะคะเนาะนะคะ ยายไปสาว่าคง2 ทุ่มเหมือนเดิมแหละน้องเอ๋ยนะคะเนาะนะคะก็ไม่เป็นไรจ้ะยายนะคะเนาะ2 ทุ่มก็เหมือนพี่สายพี่ธรรมนูญนะคะเนาะแล้วก็พี่สุปัญญานะคะเนาะนะคะส่วน แม่ชวีวันนี้หนูแดงก็ไปเขามาส่งกำลังใจให้หนูแดงนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ขอบคุณมากๆนะคะเนาะ ค่ะก็สวัสดีดากันดาด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะพี่ถึงว่าโต๊ะก็โต๊ะแบบ ถึงโต๊ะก็โต๊ะไม่แรงแต่ก็โต๊ะมดคืนก็ยังดีนะคะเนาะ นะคะเนาะนะคะแต่บางทีก็โต๊ะแบบมาแบบจางๆจากบ้านหนูแดงครั้งแรกนะคะเห็นบ้านหนูแดง เปิดบ้านก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะเนาะนะคะหนูแดงขอบคุณมากๆเลยค่ะเด้อนะคะเนาะคุณพี่สเนาะนะคะก็ทักทายกันให้กำลังใจกันนะคะเนาะนะคะนะคะก็ทักทายกันไว้เลยค่ะเด้อจับมือกันไว้นะคะเนาะนะคะคุณยายติ๋มนี่ก็ตั้งแต่ว่าใหญ่ที่สุดก็คือวันอาทิตย์นะคะเนาะก็จะมีตลาดแบบมาตั้งนะคะเนาะขายของนะคะเนาะเฉพาะวันอาทิตย์เยอะเลยนะคะเนาะนะคะพี่นะเนาะก็อยู่เมืองโค้งนะคะเนาะนะคะเมืองโค้งนะคะเนาะนะคะ ยายไพศาลว่าเอาแต่วันเลยเนาะนะคะเนาะเอาแต่วันเลยนะคะเนาะยายไพศาลเนาะแม่ทองจันทร์เรืองเดชก็กำลังรับชมนะคะเนาะนะคะ พี่สมัยก็บอกว่าสวัสดีค่ะคุณสำเนานะคะเนาะก็สวัสดีทักทายพี่สำเนาต้องมีแบบเพื่อนๆพี่ๆนะคะเนาะนะคะมาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะนะคะหนูแดงก็เชิญนะคะเด้อทุกๆท่านนะคะเนาะบางท่านบางที่ค่ะก็ขึ้นให้แล้วนะคะเนาะขยับให้อยู่ค่ะเนาะนะคะตอนนี้นะคะเนาะก็มีแรงขึ้นอีกขึ้นนึงนะคะเนาะนะคะถึงยังไงก็ต้องแบบ เลยค่ะเด้อพี่กานะคะเนาะนะคะก็น้องคนนี้ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะเด้อนะคะหลักๆกดๆเช่นเดิมนะคะเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้หนูแดงก็ขอบคุณมากๆก็ขอบคุณนะคะเนาะพี่สุปัญญานะคะเนาะนะคะ ที่ว่าเดินทางเข้ามาส่งกำลังใจให้หนูแดงนะคะเนาะนะคะเป็นยังไงบ้างคะเนาะนะคะเนาะเย็นทักทายพี่สำเนานะคะเนาะนะคะก็ทักทายกันนะคะเนาะนะคะยายติ๋มนี่ก็ เช่นกันนะคะเนาะตามหาน้ำให้เต็มองค์นะคะเนาะยายนะคะเนาะนะคะเอาแต่วันนี้ต้องใส่จะเป็นแบบฝนไม่ตกนะคะเนาะอากาศจะแบบโปร่งนะคะเนาะโปร่งใสก็เลยแบบดูเหมือนแบบใจนะคะเนาะนะคะที่เขามาส่งกำลังใจหนูแดงด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะเนาะฝนตกกันบ้างนะคะเนาะนะคะ พี่สำเนายังอยู่ไหมคะเนาะพี่สำเนาเมติ๋มนะคะเนาะนะคะเมติ๋ม นะคะเนาะแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะเนาะ หนูก็ขอบคุณนะคะเด้อทุกกำลังใจนะคะเนาะที่เข้ามาบ้านหนูแดงนะคะเนาะเข้ามาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะแดงก็เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีนะคะเนาะหนูแดงก็จะลงเวทีนะคะเนาะนะคะลงเวทีนะคะเนาะเพราะว่าหนูแดงก็รู้สึกว่าแบบหนูแดงก็กลัวแบตนี่ก็กำลังเดินทางมานะคะเนาะบางทีก็ฝนตกหลบฝนก็ได้นะคะเนาะตอนนี้ <laughs> นะคะเนาะฝนตกหลบฝนนะคะเนาะนะคะหลบฝนอยู่ส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณด้วยค่ะเด้อพี่สำเนานะคะเนาะเนี่ยค่ะกำลังใจก็สำคัญที่สุดนะคะเนาะนะคะกำลังใจสำคัญที่สุดค่ะขอบเนาะนะคะตอนนี้ก็คือแบบนาทีก็เริ่มขยับให้แล้วนะคะเนาะนะคะเริ่มขยับให้หนูแดงแล้วนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็รู้สึกว่าก็ รู้จักกันจนได้นะคะเนาะเพราะว่าเราทำงานอยู่จุดนี้นะคะเนาะนะคะเดี๋ยวพี่ AI ก็ต้องแบบให้เราเห็นจนได้ละค่ะเด้งขึ้นหน้าฟีดจน ฝนตกนะคะเนาะนะคะโอ้ย ค่ะเนาะ ค่ะเนาะตอนนี้ก็โคราชก็ฝนตกนะคะเด้อนะคะเนาะฝนตกค่ะก็โคราชนะคะเนาะหนักใจจริงๆนะคะเนาะก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆแจกแสนแจกลานกันนะคะเนาะนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะเนาะก็ รักๆกดๆทุกท่านนะคะเนาะคุณนะคะเนาะนะคะทุกกำลังใจที่เข้ามาบ้านนี้นะคะเนาะนะคะพี่แดนไทยด้วยนะคะเนาะนะคะเดี๋ยวก็ขอบคุณคิดว่าตกกระทันหันนะคะเนาะตอนนี้ไปถึงบ้านยาเลยใช่ไหมคะเนาะนะคะเนาะน้องฝนไปถึงแล้วใช่ไหมจ้านะคะเนาะบ้านยาต่างนะคะเนาะนะคะพี่สำเนาบอกแวะมาส่งนะคะพี่อะไรนะคะเนาะ พี่สุยานะคะเนาะนะคะก็สวัสดีทักทายหนูแดงนะคะเด้อหนูแดงก็สวัสดีจ้านะคะเนาะสวัสดีจ้าเป็นยังไงบ้างคะเนาะฝนตกไหมคะแถวบ้านนะคะเนาะนะคะแถวบ้านฝนตกไหมคะเนาะพี่สายนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ยินดีนะคะเนาะที่บอกว่าอากาศ ร้อนนะคะเนาะฝนไม่ตกนะคะเนาะนะคะอากาศร้อนฝนไม่ตก ก็อบอ้าวนะคะเนาะนะคะอากาศร้อนฝนไม่ตกเลยค่ะหน้าที่รถไปมาก็จะเหลือแต่ศูนย์เหมือนเดิมนะคะเนาะอยู่ป.1เหมือนเดิมหนูแดงก็เลยตัดสินใจไม่ขึ้นไม่หยุดดีกว่านะคะแต่ละท่านนะคะเนาะนะคะสวัสดีจ้าพี่สาครนะคะเนาะพี่สาครบอกว่าเนาะสวัสดีค่ะนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ใครก็ขึ้นหน้าฟีดทุกคนเลยครับนะคะเนาะนะคะขึ้นหน้าฟีดทุกคนเลยนะคะเนาะนะคะพี่สาครก็บอกว่า บอกว่านะคะเนาะบอกว่า ทำนะคะเนาะนะคะพี่ AI สั่งเรามาเราก็ต้องทำให้เขานะคะเนาะนะคะเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเรานะคะเนาะนะคะเป็นหน้าที่ของเราเราต้องทำดีทุกท่านนะคะเนาะแล้วก็คุณยายไพศาลดาด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะแล้วก็ยายไพศาลก็สวัสดีค่ะคุณมาม่านะคะเนาะคือแวะเขามาดื่มน้ำบานหนูแดงก่อนนะคะเนาะนะคะแวะเขามาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะแดงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะเด้อคุณพี่สีอะไรอะค่ะแถวบ้านดงพองอะไรเงี้ยนะคะบ้านดงพองนี่ก็คือแบบ ที่เขตเดียวกันที่ว่าไปแข่งโรงเรียนบ้านนะคะเนาะนะคะที่บ้านนะคะเนาะนะคะก็ไปแข่งก็ขอให้เดินทางปลอดภัยจ้าคุณยายไพศาลปังๆเฮงๆเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะปังๆเฮงๆนะคะเนาะนะคะขอให้แบบ ปังๆขอบคุณมากๆนะคะเนาะนะคะขอบคุณจ้าแม่ชวีวันนี้ ครบยังนะคะเนาะครบนาทียังนะคะเนาะแม่ชวีเนาะนะคะ ได้ทานข้าวเย็นกันจ้านะคะเนาะแต่ละท่านแต่ละบ้านแต่ละหลังนะคะเนาะ ได้ทานข้าวเย็นกันนะคะเนาะวันนี้ พี่ๆทุกท่านนะคะเนาะนะคะยินดีไปด้วยกันนะคะเนาะนะคะส่วนพี่สายนี่ก็สวัสดีทักทายเพื่อนๆรอบห้อง